ดิ้นนะที่ถ้าเกิดไอ้ดิ้นมันก็จะออกไปเองใช่ไหมคะ
ช่วยดูนี่ก่อน
ใช่ครับมันจะคล้ายๆมันยุ่ยออกไป ถ้าเราแค่ทุกวันไม่มีปัญหา
เหมือนพี่ทำใหม่ไม่ค่อยออกไม่รู้ ที่เรา
เนี่ย
หมอป้อมเหรอจ้า
ใช่ จะมารัดไว้ไม่ให้
อันนี้คือพี่หมอกนะครับ
ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้น
เล็บ
อยากหาจะได้รีบ
ดึงขึ้น
ก่อนที่จะตัดนะครับ
เอาให้
ต้องบอกว่าเล็บ
มาตรา
วางลงไป
บานมากๆครับ เสียรูป
นะฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดมาเป็นปีนะครับ
ว่าไป
วันนี้
ทีนี้ฝั่งนี้
โคบาลเมืองระเกิน Official นะฮะ
เราใช้ตรงนี้
จะมาตัด
นิ้วโป้ดัน
เล็บให้เขานะฮะตัดแต่งกีบให้เขา
กด นะ
หมอ
แล้วขยับตาม
ถ้าเขาขยับเราต้องขยับ
แต่เขาถือว่านานมากเลยยกได้นานมากเลย
นานนานถือว่าเขาน่ารักแล้วครับ
เฮ้ น่ารักหรือกลัว
แล้วเขาก็จะชิน ถ้าเขายกได้แป๊บเดียวเนาะ
ครับ
หมอ เป็นคนหนึ่งดูไหม
อืมให้คนอื่นดู
ขยับหมอก
นี่ก็มาหาแต่พัดลมมันก็ดี
ดูเล็บเขาแบบฉีกบนหน้าครับเนี่ย ฉีกออกข้างหมดเลยเนาะ
หมอ
ไม่ได้ทำเลย
ไปหมอพักก่อน
เกือบ2 ปีใช่ไหมครับ
ใช่คือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ทำเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ทำเลย
ถ้าตอนที่
ปั๊บ นะครับ นิ่ง แต่งบัวแค่นี้
พอเราอันนี้เขาได้เนาะฝึกเขาให้ขี่ได้ทุกตัวเนาะ
แต่งกีบให้บัว
ชิวๆเนาะพี่เต้ยเนาะ เดี๋ยวพี่สันติจะมาขี่ด้วยนะให้ขี่ด้วยนะ
มันดิ้นนะที่ถ้าเกิดไอ้ดิ้นมันก็จะออกไปเองใช่ไหม
ช่วยดูนี่ก่อน
ใช่ครับมันจะคล้ายๆมันยุ่ยออกไป ถ้าเราแค่ทุกวันไม่มีปัญหา
เหมือนพี่ทำใหม่ไม่ค่อยออกไม่รู้ ที่เราเยอะมา
ได้
เสียเวลา
ได้ครับ
เสียเวลาคุณตาทำไมไป
ได้ครับ
เล็บดันอย่างนี้นะ
คุณหนึ่งนั่ง ไม่ไปบอก
ไหนว่าดื้อไงไหนว่าดื้อไงดื้อไม่ออกแบบนี้
มาก่อนนะ อัพอัพ
ดื้อไม่ออกเลย
ไม่ครับ
เอา
ไม่เป็นไร
พี่ทำไม่ค่อยเป็นตอน
ผมว่าเราลองวางมีดแล้วก็เอาขาเราสลับมาเอาขาเราก้าวไปข้างหน้าครับ
หมอ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องสอนก็ได้
เอา
เอาไงดี
แล้วแต่มา
โอเค
แล้วแต่ถนัด
หมอ
ถ้ามาบางครั้งสบายคือโอเค
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าสอดบางทีม้าบางตัวไม่ชอบสอดไง
มันยังไม่ชินเนาะใช่
เราก็ต้องให้มันค่อยๆให้มันชินก่อน
ใช่ครับ
อันนี้เขาไม่ชอบสอดแต่ว่าพี่
หนักไหมครับหนักไหม
ไม่หนักหรอกค่ะ
บังคับเขา
ให้หนัก
ให้สอด
ไอ้สัส
มันแล้วแต่บางตัวเนาะแล้วแต่การยอมรับเขา
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าค่อยๆสอดมันจะได้ ฝึกสอบไปเรื่อยมันจะไม่เก่ง
ได้แต่ตรงเนี้ย
ไหนว่าก็ดื้อแต่ก็ดียืนขายาวว่าดื้อจังเลยเธอ
ได้เสียงเขาคน
แต่ทำอย่างนี้จำไม่ได้แล้วอ่ะโคบาลที่ต้องเอานิ้วโป้งคือเอาด้านนี้ใช่ไหม
ครับใช่
ระวังมือ
ลง เล็บเราไม่ต้องเกี่ยวเราเอาแค่พื้นกีบ
อ๋อค่ะ
ครับเล็บไม่ต้องเกี่ยวเพราะว่าผมจะตัดเสร็จแล้ว
ออกมาก่อนเลยออกมาก่อนเลย
ไปออกไปนอกไป
กี่โมงละมาดู
ไปหาหมอที่ไป
เออไปกินข้าวกันก่อนดิ
ครับ คล้ายๆเฉือนๆออกครับ คล้ายๆเฉือนใช่ไหม
โคบาล
นะฮะ หมุน
เอาไปกวนเขา ไปอยู่แต่เจ้าของมองเดียวแปลงมาแปลงให้อีก
มาขยับขยับตาม
มาว่าไปกวน
ขยับตาม เบา
มา เขากลัวไฟ
ต้องหนีเรื่อง
อย่าให้เขาดิ้น
มา เขาเลทนะ
เขาไปกวนเขา เขาแปลงให้
เป็นคนหนึ่งเดียวดู
มือถือของแม่เต็มเรื่อยเลย memory ถ่ายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ โอเคโอเค
ขอบคุณมากนะ
โอเคโอเค
ไม่รู้จะทำยังไงเอาเป็นคลิปแต่ไม่ต้อง
เอาเป็นคลิปไหมครับ
speed นะจ๊ะ
ไม่ไหว โคบาลดี
ใช้กำลังแรงกดมีดเนาะ
มา เขากลัว
กลัวเสียงละ
หืม
ทำหน้าหงอยเลย
มันจะได้ออกเลยนะ บัวเขามีนิดเดียวครับมามุกนี้ นะ ก็แตะให้แล้ว
ไปพอแล้วมั้งไป เหมาะกลัว
ไอ้ที่ยุ่ยเราเอาออกให้หมดเลย ครับที่มันเป็นยุ่ยๆ
เขาไปกวนเขา
ครับ
ไป
ยัก
มา
กลัวมากเลยเสียง
จำเอาไว้นะทำเสียง
เสียงมันเนี่ย
แต่ว่าก่อนไปฝากยกขาหลังให้หน่อยนะคะเดี๋ยวแม่
มา
จะตามยก
เอง เป็นโพรง
เป็นลูกบัวนะ
ครับ
น่า
คุณโอ้
ใครอ่ะ
โอ้
ได้แล้วเหรอจ้า
ประมาณนี้ครับไม่อยากออกมาก
ยกได้แล้วเหรอจ้า
ออกมามันจะไม่มีตัวที่กระจายแรง
มา
เพราะมันยุ่ยเยอะครับ
ออกน้อยๆใหญ่จักหน่อยตัดเล็บให้คนพุ่น
แต่จะให้มันเน่า
อ๋อมันจะเน่าได้ด้วยเหรอคะ
เน่าได้ครับ
มา
โดยถ้าเกิดมีแบคทีเรียเข้าไปเนี่ยนั่นแหละ เราต้องเช็คต้องกดดูถ้ากดปุ๊บเนี่ย
มันไม่หลุดไปเอง
ครับน้อยๆนี่แล
มีสะดุ้งนั่นแหละ แส้ดงว่ามีการติดเชื้อละ
ว
แต่ตอนนี้โอเคอยู่เนาะ
ไปใช้ก็ต้องไปนั่งขี่ไปหาหมอไงจักหน่อย
โอเคอยู่ เมื่อติดเชื้อเราใส่อะไรบ้าง
ใส่ตาเหรอ
มันก็จะมีสารที่เราต้องใส่แช่เท้า
จะขี่มันไปหาหมอ
แช่น้ำยา
ไปก็จะไปผูกไว้ที่
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายครับคุณแต่เราต้องคว้านออก
อนามัย
คว้านส่วนน้องออก ตัดไป
สบายอยู่นี่ค่ะ
ครับ
หรือจะเอาตัวกลับปะ
เราจะตัด
เดี๋ยวให้โทษนะ
ทีนี้เราจะรู้ว่าเราตัดขนาดไหนนะ เราต้องดูเรื่ององศานะครับ
เดี๋ยวฝึกขี่ไปหาหมอ
องศาที่เขายืนเขาต้องเป็น45 องศาเนี่ย นั่งลงมาใช่ไหมครับ
ขี่ได้เหรอตา
อันนี้คือได้แล้วแต่ว่าเราแค่ตัดส่วนที่มันบาน
หมอเตรียมตัวนี่ อีก 3ปีนี่
ส่วนที่บานออก
ขี่ไปหาหมอเลยเลย
ครับ
เดี๋ยวมา ดูไหน ตาขี่ไปหาหมอ
ครับ
หมอ เขากลัวฉีด
ตายแล้วหมอรักษาตาตายแล้ว
เห็นไหมครับบานมากเลยเห็นไหม
ตายวันอาทิตย์ก่อน
บานออกเยอะมากเลย
มากเลย
เหรอตา
เราก็ตัดส่วนที่บานออกแค่นั้นเอง
หมอยังมีน้อยอยู่เลยตายแล้ว
เอาตาจะเขาได้เหรอ
เป็นมะเร็งมาแต่ เห็นยายโทรมาบอก
อ่า
ไอ้ป้อมตายแล้วว่าแต่ ป้อมไม่ป้อมหมอนที่ว่าแต่
แหลมมากเล็บเธอ
หมอ
หัวจะไปตำเนี้ยบาดเจ็บ
หรือว่ารถชนหมอป่ะ หมอ
พอแล้วหมอเป็นโรคมะเร็ง
ใจเย็นหนูใจเย็น ครับ
ตาย หมอป้อม
เอาเขาอยู่รถเอฟไม่ใช่
ไปกวนปล่อยไปกวนแม่มันสิได้เห็น เนี่ย
หมอป้อมอาจารย์
ใช่ เรามารัดไว้แม่มันเข้าไปกวนแม่
ทีนี้คือระดับยังไม่ได้ระดับพื้นเนาะ แล้วก็เอาลงอีก
หมอเนี่ย
เห็นไหมฮะเอาลงพื้นอีกแล้วก็ตัดข้างหน้าอีก
เริ่มสวยแล้วเนาะทีนี้นะ เริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้ว
ไอ้นี่อยากอับ
หมอ
ก็ ไงแล้ว
นะ
ป้าว่าทำไม
อยู่ในเยอะอยู่ นะ
โอ้ย ผมที่ไหนออกไปเนี่ย น้ำเขามาพ่อแล้ว
หนามากเลยเธอ
พ่อแล้ว
หนามากเลยเนาะ
นะครับ
เล็บก็เยอะมากเลย
โอ้ยมาตื่นว่าการฆ่า
นะครับสวยขึ้นไหม
แปดหมื่น หมอป้อม
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเริ่มเห็นกีบบัวแล้ว โคบาลตัดเล็บนะครับ เล็บยาวมากเลย
ต้องตัดตรงนะครับตรงนี้วาง นะ วางตำแหน่งให้มันตรง ตรงนี้
ทำแล้วสวยเลยเนาะ
ใช่ครับ ตรงนี้อย่าให้สูงกว่า ห้ามสูงครับถ้าสูงเราแต่งลงไปอีกเพื่อให้เขาวางน้ำหนักที่
ให้มัน balance กัน
พลังกี เห็นไหมเขาจะเอาออกตัวนี้ นะ
แค่เนื้อส่วนเกินออกเล็บส่วนเกินออก
ห้ามให้ส่วนอื่นโผล่ เนื้อพลังกี ลูบไปมันจะลาบลงไป ตัวนี้ต้องโผล่สูงสุด เห็นไหม มีแอบดึงอยู่เห็นไหมเริ่มฝาดแล้วแล้วก็หยุด นะฮะ
อืม
ดึง เปิดได้
บอกเขาอย่าง อะไรมันหอม
มันหอม <laughs> มันหอมโคบาน
คนนึงถ่ายรูปเร็วๆ
หอมก้นโคบาล
หอมหอมก้นโคบาลเหรอ
เขาอาบน้ำไหม
อ่าโคบาล
ครับ
เขาบอก พี่จะได้ส่งให้เลยไหม
อย่าเพิ่งครับ
อืม
มันบวมเอ้ยมัน
โอ้เริ่มสวยแล้วเริ่มเป็น
อะไร
เป็นเล็บละ
หมอ
วงกลมแล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ไม่ได้แต่งนานใช้กำลังเด็กหน่อย
เริ่มสวยเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ใช่ครับ
จากแรกๆดูไม่ได้เลย
อ้าว
<laughs> เล็บฉีกเวอร์หมดเลย
จับแล้วก็สาด สาดไป
มาเลยด้วย
สาดไป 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 ไป นะ
สงสัย
ฮะ
มีนกลงมาด้วย
สวย
อย่าสาดพ่อยแล้วเห็นไหม
โอ้สวยงามมาก
เห็นไหมพอผม ใส่ออกมันก็จะเริ่มกลมขึ้น
นะครับจากตอน
มัน
สวย
แรก
จะไม่งอน
เลย
ก่อนที่จะทำต้องบอกว่าดูไม่ได้ครับ
แต่ว่าเล็บมือหนามาก
ตอนนี้ทำเสร็จนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าสวยงามมากครับ เป็นลูก ครึ่งวงกลมสวยงามมาก